สบายดีจ้า มาเด้อกินข้าว กินข้าวกับ ทอดไข่ ทอดไข่ใส่แหนม ตอนแรกอะใส่กล่องแบบนี้ก็ คิดว่าสิเอาไปกินบ่อนเฮ็ดงานหั้นน่ะ เนี่ยมันยังเหลือเวลาหลายจั่งสิได้ไปก็เลย นั่งไปนั่งมาโอ๊ยกินข้าวเลยนะ <laughs> ไปฮอดพู้นจั่งสิบ่ได้กินน่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ ผิวแห้ง <laughs> ทาหยังก็แห้ง เวลาข้อยกินข้าวอะ ข้อยสิกินน้ำหลายหลาย <laughs> ทอดไข่ ทอดไข่สี่หน่วย แล้วก็แหนมห่อหนึ่ง กับผักหอมใหญ่ครึ่งหัว บักพริกสามหน่วย แต่ก็กินสองคนได้ทอดสี่หน่วยนี่บ่ได้กินคนเดียวได้ นี่คือแบ่ง แบ่งให้คนหนึ่ง <laughs> ที่เฮ็ดงาน จักหน่อยเราก็มาเอาแล้ว จักหน่อยฮอดเวลาเรามาเอา หุงข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็ทอดไข่ เข้ากันดีได้พี่น้อง ข้าวก็ร้อน ไข่ก็ไหม้ <laughs> กินให้แซ่บ ขัวผักบัวก็มีในตู้ แต่บ่อยาก มื้อนี้อยากกินขัวไข่ร้อนๆใส่ข้าว <laughs> ยุงหลาย ยุงบิน ต้องฉีดยาฉีดยุงนะก่อนข้อยไปเฮ็ดงานข้อยก็สิฉีด ฉีดฉีดฉีดไปเบิด นำไต ทั่วห้อง ยามฝนนั่นแฮ่งหลาย อิ่มละ <laughs> คลิปนี้ข้อยก็จะขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้อง จะได้ก็ขอขอบมกขอบใจที่เขามารับเบิ่งรับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะ คัน <laughs> ยุงกัด ไปกันเด้อพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย